ปลูกขยายพันธุ์ง่ายๆครับ แล้วก็มีกินมีใช้ตลอดปีเลยครับทุกคน ไม่ต้องเอาไว้เยอะ <laughs> ไม่ต้องเอาไว้เยอะ ถ้าเอาไว้เยอะเขาไม่ออกหน่อนะครับ โอ้โห นี่ ถ้าเอาไว้เยอะเขาไม่ออกหน่อนะครับ เราต้องหักแบบนี้เลยนะครับ แล้ว เขาจะไม่เป็นสนิมนะครับถ้าใช้มีดใช้เสียมใช้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นสนิมนะครับ มันอาจจะติดเชื้อราติด สนิมติดอะไรไปอย่างนี้เนาะแต่เขาจะแห้งไปนะครับ แบบนี้ดีมากเลยนะครับ เป็นวิธีการ หักหน่อไม้นะครับ หักหน่อไม้ ผมก็ปลูกนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปดูด้วยนะครับ กับช่องสุรชัยมนต์วังเจ channel นะครับผม ไปเดี๋ยวเราก็จะไปหากันต่อเลยครับ ถ้าหน่อแบบว่า อย่างนี้เนาะหน่อแบบว่า กลางกอมันก็จะเล็กหน่อยนะครับ แต่ถ้าออกมาแบบเมื่อกี้เนี่ย มันอยู่นอกกอนะครับ ก็ จะหน่อใหญ่นะครับ หน่อใหญ่มาก แล้ว ไว้นะครับอย่าไว้ลำเยอะนะเนี่ยกอเนี่ยผมไว้แค่ประมาณไม่เกิน5 ลำนะครับ ผมนู่นอีกสอง หน่อครับ ใหญ่มากนะครับ เหลือกินเหลือใช้นะครับ ได้ขายนะครับผม โอ้โห เนี่ย ผมก็ทำแหนมทำปลาส้มนะครับ ลงคลิปไปนะครับ หมูแดดเดียว คนดูเยอะมากเลย นะครับ แล้วก็ ไผ่กิมซุงนะครับ หักออกทางไหนดีทุกคน มันสูงต้องออกทางนี้แหละ ต้องไปหักทางด้านนี้ <laughs> ต้องหักทางด้านนี้โน้มทางด้านนี้ยังง่ายกว่า นี่ครับ มีวิธีการทำหน่อไม้ดองนะครับ ผมก็ทำหน่อไม้ดองง่ายๆนะครับ ผม ทำหน่อไม้ดองง่ายๆโหเยอะมากเลย เยอะมากเลยทุกคนดูดิ สำหรับ ต้นนี้ เราจะไว้พันธุ์ดีไหมเอาไว้พันธุ์ นะครับเอาไว้พันธุ์เพราะว่า ผมปลูก สองกอนี้ใกล้กันเกินไปเนาะเห็นไหม เอานี้ เดี๋ยวเอาไว้พันธุ์เพราะว่าเขาจะได้ แตกออกมาข้างนอกนะถ้าเกิดเวลาเขาไปออกตรงกลางกอหน่อเขาจะเล็กเนาะ อย่างอันนี้ก็ให้เขาขึ้นไปเลยแต่อันนี้เราเอาออกนะครับ เอาไว้แค่ต้นเดียว อึ๊บ เนี่ย อวบมาก อันนี้กิมซุง ได้หลายหน่อมาก กอเดียวเมื่อกี้นี้ได้กี่หน่อนะ ครับกอเดียวได้กี่หน่อ 1 2 3 4 5 5 6 6หน่อนะกอเดียวกอนี้นะกอเล็กๆเนาะ6หน่อแต่หน่อนี้มาจากกอนู้น ใช่ไหม มันมาขึ้นตรงกลางกอ มันมาออกจากกอไหน ดูแล้วแหน่งน่าจะออกมาจากกอนี้ครับทุกคน มาจากกอเล็ก7หน่อ7หน่อ แล้วผมก็ทำหน่อไม้นางดินง่ายๆนะครับ เข้ามารับชมได้นะใครทำหน่อไม้นางดินไม่เป็น โอเคละอันนี้ก็เอาไว้สองต้น โอเค เอาไว้ให้เขาเป็นแม่พันธุ์นะครับ ในการออกต่อไปเนาะเดี๋ยวไปดูไผ่เขียวนะครับ ตรงนี้ ไผ่เขียวหรือไผ่สั่งไผ่นะครับทุกคน นี่ มันจะบินหนีหมดแล้ว จะบินหนีหมดแล้ว อันนี้จะไว้พันธุ์ดีไหมเนี่ยถ้าอยู่กลางๆกอเนี่ยเอาออกเนาะ ให้เขาขยายออกมา ถ้าอยู่นอกกอแบบเนี้ยเอาไว้ก่อนนะครับ เขาจะได้มีให้เราหักนะนี่ทำง่ายไหมทุกคน ง่ายมากเลยนะมีความสุขนะครับ มีความสุข อันนี้ก็เอาลงซะนะนี่ แต่แบบเนี้ยเราไปเผาไฟนะหน่อไม้ลวกเนี่ยจะอร่อยมากครับทุกคนโอ้ยกอเดียวได้ต้องเยอะอ่ะ อันนี้เอาไว้พันอยู่ในกอเอาออกเนาะอย่างเงี้ยในกอเอาออกโอ้เยอะมาก เหลือกินเหลือใช้ครับผม ปลูกง่ายนะไม่ต้องเข้าป่าเลยนะนี่เหลือกินเหลือใช้ เราก็สับดองขายมั่งอะไรบ้างนะครับผม ขายสดบ้างอะไรเงี้ยโอ้อันนั้นขึ้นลำไปแล้วโหอันนี้ก็ขึ้นลำไปแล้วเยอะเลยอ่ะทุกคน อันนี้ออกมานอกกออย่างเงี้ยเอาไว้พันไหมเอาไว้เนาะเอาไว้ไหมทุกคนอ๋อนี่เขายังมีอันนี้อยู่ไหมอันนี้มีได้อยู่เอาออก สนุกหาโหบินไปหลายลำเลย1 2 3 4 5 6 7โอ้เป็น10เลยมั้งน่ะเป็น10เลยที่มันบินขึ้นไปเห็นไหมทุกคน <laughs> เดี๋ยวต้องไปปรึกษามืออาชีพนะครับว่าจะให้เอาออกไหมแต่ว่านี่อันนี้อยู่กลางกอเอาออก โอเคละสำหรับคลิปนี้ก็หอมปากหอมคอเพียงเท่านี้เนาะครับ <coughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับผมได้เยอะเลยนะครับนหนึ่งกองสองกองแล้ว กับกิมซุงด้วยสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ โชคดีเป็นของทุกคนนะ สวัสดีครับ